คุณภูน่าค่ะ รับรู้ลมหายใจต่อเนื่องครับ แต่ยังไม่เกิดปีติสุข รู้สึกปกติ นั่งนานๆจะรู้สึกชาที่เท้า วงเล็บนั่งกับพื้น อาจารย์มีข้อแนะนำอย่างไรครับ
ก็นั่งกับเก้าอี้นะ <laughs> เพราะว่ามันจะดีขึ้นแน่นอนนะ แล้วก็ ทำไปเรื่อยๆอย่าไปเร่งรัดอย่าไปหวังว่ามันจะเกิดปิติเมื่อนั่นเมื่อนี่นะ จิตของคุณเนี่ยคือ สมองส่วนหน้าทำงานหนักอ่ะมันคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้นะมัน เรื่องงานบ้างเรื่องส่วนตัวบ้างแล้วก็เวลานั่งสมาธิคุณจะสังเกตได้ถ้าหากว่าเพ่งอะไรมากเกินไปมันจะหนักๆที่หน้าผากนะครับแต่ถ้ามาทำ เนี่ยไอ้ที่ ผมเคยสอนเรื่องเอามืออังหน้าผากเนี่ยนะถูมือให้ร้อนนะครับเนี่ยถูมือจนรู้สึกอุ่นแล้วเอาไปอังหน้าผากชิดๆเลยอย่าให้โดนนะ พอหน้าผากถูกกระทบให้รู้สึกอุ่นนะสมองส่วนหน้ามันจะลดการทำงานลงแล้วความฟุ้งซ่านมันก็จะเบาบางลงด้วยนะอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ ลองไปทำดูนะแล้วไอ อาการที่คิดมากคิดเยอะมันจะน้อยลงด้วยเวลากลับมาทำสมาธิโอกาสที่จะเกิดปีติมันจะสูงขึ้นนะ